เกิดวังปารุสก์ เล่มที่หนึ่ง บทที่แปด เริ่มเรียน สถานทูตไทยที่กรุงลอนดอน อันนับได้ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ประจำของข้าพเจ้าต่อไปอีกเป็นเวลาสิบเอ็ดปีนั้นเป็นตึกใหญ่ อยู่ในส่วนหนึ่งของกรุงลอนดอนที่เขาเรียกว่าเคนซิงตัน ตรงตำบลที่ถูกต้องคือบ้านเลขที่ ยี่สิบสาม ถนนแอชเบิร์น ภาคตะวันตกเฉียงใต้ที่เจ็ด ข้าพเจ้าได้ยินว่าบ้านหลังนั้นรัฐบาลไทยได้ซื้อเป็นเวลามานานแล้ว ในสมัยที่เสด็จปู่กรมพระนเรศทรงเป็นทูต เป็นบ้านที่ภายในออกจะมืด และเมื่อซื้อนั้นเป็นสมัยหนึ่งในรัชกาลอันยืดยาวของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียที่คนอังกฤษภายหลังเขาถือว่าเป็นสมัยที่ครึและต่ำต้อยที่สุดในการสร้างตึกรามหรือการทำเครื่องตกแต่งภายภายในบ้าน ฉะนั้นจึงนับว่าเคราะห์ร้ายสำหรับไทยเรามาก เพราะตั้งตัวบ้านและเครื่องตกแต่งจึงเป็นของที่มีขึ้นในสมัยที่ชาวพื้นเมืองเองเขาถือต่อมาภายหลังว่าครึที่สุด แต่เมื่อได้เสียเงินซื้อมาแล้วโดยมีสัญญาว่าจะเป็นของไทย เก้าสิบเก้า ปี รัฐบาลจึงมิคิดจะมิได้คิดจะเปลี่ยนแปลงหรือไปหาที่อื่นอย่างใด ตกลงต้องอยู่ครึๆกันไปเช่นนั้น เมื่อข้าพเจ้าไปถึงอังกฤษพระยาบุรี นวรา นวราชชวนสิงหเสนีเป็นอัครราชทูต ข้าพเจ้าทราบว่าท่านมีความเห็นว่าไหนๆจำเป็นต้องใช้ตึกอันใหญ่โต เป็นสถานทูตก็ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ท่านเองกับครอบครัวอยู่แต่ในเพียงหมู่ห้องอันหนึ่งในชั้นสาม นอกจากนั้นท่านได้กรุณาให้ข้าราชการไทยที่มีครอบครัวเข้าไปอยู่ในหมู่ห้องอื่นๆที่เป็นโสดก็ให้อยู่ห้องต่างๆตามลำพัง นอกจากนั้นยังมีห้องนอนเหลือสำหรับนักเรียนมาพักอยู่เวลาสมัยหยุดเรียนอีกด้วย วันที่ข้าพเจ้าถึงกรุงลอนดอนจากกรุงปารีสนั้นเป็นวันเสาร์ คุณหญิงบุรีได้จัดให้ข้าพเจ้านอนในห้องเล็กๆ เฉพาะตัวบนชั้นสี่ดูน่าสบายดี เจ้าคุณบุรีนั้นไม่อยู่เมื่อเราไปถึงสถานทูต ท่านออกไปธุระและกลับมาเอาแต่เมื่อกินอาหารค่ำเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าเคยจำได้ เพราะท่าน เพราะเคยเห็นท่านเล่นละครพูดของทูลหม่อมลุงบ่อยๆ ท่านเป็นคนรูปร่างสูงสง่าผ่าเผย พูดจาน่าฟัง เป็นที่น่าเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง วันรุ่งขึ้นจากที่ข้าพเจ้าไปถึงเป็นวันอาทิตย์ ดูใครๆก็อยากจะอยู่ในบ้าน ข้าพเจ้าเลยต้องอยู่ในบ้านด้วย ครั้นถึงตอนค่ำภายหลังอาหารข้าพเจ้ารู้สึกอยากออกไปนอกบ้าน เพื่อดูเมือง จนราวตัวสั่นจึงขอให้พี่อั๋นทรงพาไป ท่านก็ถามว่าอยากจะไปไหน ข้าพเจ้าก็ตอบทันทีว่าอยากจะไปวงเวียนปิกาดิลลี่ อันเป็นนามสถานที่ในกรุงลอนดอนที่ข้าพเจ้าเคยจำได้ขึ้นใจมาตั้งแต่เด็กๆ พี่อั๋นก็ทรงกรุณายินดีพาไป เมื่อออกไปจากสถานทูตท่านก็พาไปยังสถานีรถรถใต้ดินที่ใกล้ที่สุด เราละไปโดยลิฟต์ เพื่อถึงรถใต้ดินชนิดลึกที่เขาเรียกว่าทูบ เมื่อขึ้นรถไฟใต้ดินซึ่งเป็นรถไฟฟ้า อันความจริงเป็นรถที่ต้องว่าขนาดเล็ก แล่นผ่านไปในอุโมงค์อันแคบ ข้าพเจ้าก็อดตื่นเต้นไม่ได้ ที่ได้ผ่านไปภายในใต้พระมหานครลอนดอนอันมหึมาเป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าได้เคยรู้จักชื่อปิกาดิลลีมานานแล้ว เข้าของหลายอย่างที่พ่อแม่เคยได้สั่งมาจากอังกฤษ ก็ดูมีมาจากห้างร้านอันอยู่ที่ปิกาดิลลีเกือบทั้งนั้น เลยทำให้นึกว่าวงเวียนปิกาดิลลีนั้นใหญ่โตราวกับสี่หรือห้าเท่าพระลานพระบรมรูปของเรา มีห้างร้านใหญ่โตล้อมรอบ พอขึ้นจากรถไฟใต้ดิน เห็นเข้าจริงๆจึงอดเสียใจไม่ได้ เพราะวงเวียนปิกาดิลลีนั้นเล็กกว่าที่คิดกะไว้หลายเท่า ทั้งนี้เพราะไม่เคยทราบว่านอกจากตัววงเวียนแล้วยังมีถนนที่เรียกว่าปิกาดิลลีเฉยๆ และห้างร้านที่เคยได้ยินชื่อมานั้น มักจะอยู่ที่ตัวถนนเสียเป็นส่วนมาก อนึ่งเมื่อไปถึงที่วงเวียนนั้นเป็นวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา ไม่มีผู้คนมาก อะไรก็ก็ปิดหมด ไฟฟ้าสว่างไสวประกาศแจ้งความต่างๆก็ไม่มีปิด จึงดูกร่อยมาก ข้าพเจ้ากลับไปยังสถานทูตโดยรู้สึกท้อใจอยู่เป็นอันมาก ในไม่ช้าก็หายท้อใจ ถึงความครึกครื้นสนุกสนานของกรุงลอนดอน ทั้งนี้เพราะมีผู้ใจดีพาเที่ยวกันมาก เจ้าคุณบุรีได้จัดให้ข้าราชการสถานทูตพาดูที่ต่างๆ เช่น พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ อันเป็นที่มีรูปปั้นคนสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์ รวมทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หุ่นเหล่านั้นเป็นขนาดคนจริง แต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มอันทำจริงทั้งสิ้น สวนสัตว์สวนดอกไม้ที่เรียกว่าคิว คุณหญิงบุรีพาข้าพเจ้าไปดูภาพยนตร์โรงสโตน ในเวลานั้นเป็นโรงใหญ่ที่สุด เจ้าคุณบุรีพาข้าพเจ้าไปดูละครพูดถึงแม้จะได้ดูฉากของเขาที่ทำเหมือนจริง และการแสดงของเขาที่เข้ารูปอย่างคนจริงๆ แต่ข้าพเจ้าอ่อนภาษาอังกฤษมากก็เลยไม่เข้าใจและไม่ทราบเรื่อง ข้าพเจ้าเชื่อว่าเมื่อแรกมาถึงอังกฤษ ข้าพเจ้ามีความรู้ภาษาอังกฤษน้อยกว่านักเรียนส่วนมาก ทั้งนี้เพราะยังมีอายุน้อย ยังไม่เต็มสิบสามขวบบริบูรณ์ อีกประการหนึ่งคือ การเรียนที่เมืองไทยก็หนักไปทางภาษาไทยเป็นส่วนมาก ทั้งนี้เพราะพ่อทรงเห็นว่านักเรียนที่ไปนอกแต่ยังเล็กๆอยู่นั้นควรจะเรียนภาษาไทยให้แม่นยำแน่นแฟ้น ไปอยู่นอกนานๆจะได้ไม่ลืม ท่านทรงเห็นว่าภาษาฝรั่งนั้นเมื่อไปถึงเมืองนอกก็จะมีเวลาเรียนถมไป เมื่อข้าพเจ้ายังพักอยู่ที่สถานทูต พระองค์อาทิตย์ได้เสด็จมาเยี่ยม เวลานั้นมีพระชนม์ราวสิบเจ็ด แรกไปเมืองนอกได้เสด็จไปอยู่อเมริกา เพราะทางยุโรปยังรบกันอยู่ ที่อเมริกา ทูลหม่อมอาแดงได้ทรงช่วยดูแลพระองค์อาทิตย์เป็นพิเศษ เมื่อทางยุโรปสงบศึกลงแล้ว องค์อาทิตย์ก็เสด็จมาอยู่อังกฤษเข้าเป็นทหารเรือดังเสด็จพ่อของท่าน เวลาที่ข้าพเจ้าแรกพบกำลังเป็นนักเรียนนายเรืออยู่ประจำเรือลาดตระเวนขนาดใหญ่ นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบก็ได้เห็นว่าพระองค์อาทิตย์เป็นคนที่โปรด คุยสนุก เป็นคนที่มักจะพื้นดีเฮฮาอยู่เป็นส่วนมาก คุยเล่าเรื่องอะไรต่างๆได้มากมาย ทั้งเรื่องของท่านเองและที่เกี่ยวกับคนอื่นๆ ข้าพเจ้าชอบท่านตั้งแต่วันแรก จึงมีความรู้สึกอดเสียดายไม่ได้ที่ท่านเป็นทหารเรือ จะต้องออกทะเลเสียเป็นเวลานานๆ น่ากลัวจะได้ไม่มีโอกาสพบกันบ่อยนัก พระองค์อาทิตย์ประทับอยู่ในกรุงลอนดอนสองสามวัน แต่ไม่ได้อยู่ที่สถานทูต เมื่อก่อนเสด็จกลับจึงชวนนัดข้าพเจ้าไปกินอาหารกลางวันกับท่าน ซึ่งท่านได้พาไปกินที่โรงอาหารจีน คนไทยที่ข้าพเจ้าพบในตอนแรกนั้น ถ้าจะออกไปกินอาหารตามภัตตาคารดูไปก็ที่โรงอาหารจีนกันทั้งสิ้น เรียกกันง่ายๆว่าไปกินเจ๊ก ทั้งนี้เพราะผิดแปลกกับอาหารฝรั่งที่มีตามบ้านที่นักเรียนพักอยู่ ทั้งราคาก็ย่อมเยาวกว่าภัตตาคารชั้นสูง เมื่อกินอาหารเสร็จท่านก็พาไปดูละคร ทรงเลือกละครที่มีตลกมาก มีระบำ ทำให้ผู้ที่ยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษสนุกได้ง่าย ข้าพเจ้ามาทราบภายหลังว่าก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาถึงเมืองอังกฤษ เจ้าคุณบุรีหนักใจอยู่มาก เข้าใจว่าข้าพเจ้านั้นถูกยากกับคนอื่นๆ ตามใจกันมาเสียมากมาย จะปกครองอบรมคงลำบาก ด้วยเหตุนั้นท่านจึงอธิบายถึงความประพฤติแก่ข้าพเจ้าอยู่เสมอ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็โดยเทศนา ครั้งหนึ่งไปเที่ยวกันนอกลอนดอน หยุดรถยนต์กินอาหารปิกนิก คือเอาผ้าสักหลาดปูบนหญ้าแล้วก็นั่งลงกินกัน ข้าพเจ้ารีรออยู่ครู่หนึ่งยังไม่ถนัดและไม่ทราบว่าจะต้องช่วยเหลือในทางใด ท่านก็ว่าในโอกาสนี้กระหม่อมต้องทูลสั่งสอนฝ่าพระบาท ต้องทรงช่วยเหลือมากกว่านั้น ต้องช่วยปูผ้าสักหลาด ช่วยขนหีบอาหารมาจากรถ ช่วยจัดแจงของกินต่างๆ ที่เมืองนอกนี้เขาไม่มีเจ้าไม่มีไพร่กันหรอก การมาปิกนิกอย่างนี้ทุกๆคนต้องช่วยกัน ไม่มีมหาดเล็กตามเสด็จอย่างที่เมืองไทย ทางอ้อมก็คือโดยการชมเชยนักเรียนอื่นๆที่มาอยู่เมืองนอกจากก่อนข้าพเจ้าแล้วในการอบรมทางอ้อม คุณหญิงบุรีร่วมมือช่วยด้วย ผู้ที่ได้รับการชมเชยมากที่สุดก็คือเจ้าพี่จุมพล เสด็จมาเมืองนอกเมื่อมหาสงครามจบลงใหม่ๆ โดยมาพร้อมกับเจ้าคุณบุรี โดยเรือที่พาทหารอาสากลับกรุงเทพมาแล้ว ในคราวนั้นมีนักเรียนมาด้วยกันมากมาย คือพวกที่ติดอยู่ออกมาศึกษาไม่ได้เพราะสงคราม เจ้าพี่จุมพลเวลานั้นพระชนม์สิบหกปีกับสามเดือน แต่ยังทรงศึกษาอยู่ในอยู่กับครูไพรเวทเพื่อเตรียมสอบไล่เข้าโรงเรียนมัธยมกินนอนที่แฮโรว์ ซึ่งตามธรรมดาเด็กอังกฤษเขาเข้ากันในขนาดอายุสิบสามครึ่งถึงสิบสี่ ที่ล่าช้าไปเช่นนั้นไม่ใช่ความผิดของท่าน เป็นเพราะเคราะห์ร้ายที่มีมหาสงครามได้กีดขวางอยู่ ท่านจึงเสียเวลาไปอีกสามปี ข้าพเจ้าก็โดนเช่นเดียวกัน แต่เคราะห์ดีที่อ่อนกว่าท่านสามปีกับสามเดือน ข้าพเจ้าจึงไม่ถูกสงครามกีดขวางเท่ากับท่าน จึงล่าช้าเพียงสองปี เจ้าคุณและคุณหญิงบุรีเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าในทางการเรียน เจ้าพี่จุมพลท่านทรงฉลาดเฉียบแหลมทั้งทรงขยันอย่างยิ่ง เมื่อถึงเวลาสอบไล่เข้าโรงเรียนแฮโรในเดือนกรกฎาคมจะต้องสอบได้อย่างง่ายดาย อย่างง่ายที่สุด นอกจากนั้นยังทรงเป็นเจ้านายที่ถ่อมพระองค์ ทรงเก่งในทางกีฬา ทรงเข้าสนิทสนมกับนักเรียนไทยคนอื่นๆ เป็นที่รักนิยมทั่วไป ข้าพเจ้าจำจะต้องพยายามเอาอย่างเดินตามรอยท่านให้มากที่สุดที่จะทำได้ ข้าพเจ้าไม่เคยคุ้นกับเจ้าพี่จุมพลดังได้อธิบายแล้วในบทแรกๆ เมื่อได้ฟังคำชมเชยและแนะนำให้เอาอย่างท่านมากมายเช่นนั้น ก็ย่อมอยากจะพบท่านเป็นอันมาก ในระหว่างที่ข้าพเจ้าอยู่กรุงลอนดอนครั้งแรกนั้นเองก็ได้พบสมหวัง เจ้าพี่จุมพลเสด็จมาพักวันเสาร์อาทิตย์ครั้งหนึ่งที่สถานทูต ท่านเตี้ยกว่าข้าพเจ้าเล็กน้อย แต่แข็งแรงร่างสันกว่ามาก ในสมัยนั้นทรงแว่นพระเนตรตลอดเวลา ท่านทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าเป็นอย่างดียิ่ง ตั้งแต่แรก ท่านทรงคุ้นเคยสนิทสนมกับครอบครัวเจ้าคุณบุรี ข้าราชการหรือนักเรียนที่มีมาที่สถานทูต ดูเป็นที่รักใคร่นิยมแก่ทุกๆคน ตามจริงเจ้าคุณกับคุณหญิงบุรีเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง เจ้าคุณและคุณหญิงบุรีกรุณาเผื่อแผ่แก่บรรดานักเรียนไทยอย่างน่าสรรเสริญ ถึงเวลาหยุดวันเสาร์อาทิตย์สถานทูตก็แน่นไปด้วยนักเรียนที่มาจากชนบทก็นอนค้าง ที่เรียนอยู่ภายในบริเวณลอนดอนก็เพียงมากินอาหาร เจ้าคุณและคุณหญิงมีบุตรีคนหนึ่งชื่อเสมอ เวลานั้นเป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบ ใจดีช่างพูดน่าเอ็นดู เป็นเด็กที่ใครๆพากันชอบและรักใคร่ทั้งสิ้น เวลานั้นผู้ดูแลนักเรียนที่รัฐบาลแต่งตั้งและจ้างไว้ ใช้เป็นอังกฤษชื่อมิสเตอร์เซซิล คาร์เตอร์ เคยเป็นอาจารย์ที่เมืองไทยมาแต่ก่อนเป็นเวลานาน แต่พระองค์เจ้าซึ่งเวลานั้นมีอยู่เพียงสาม คือเจ้าพี่จุมพล พระองค์อาทิตย์กับข้าพเจ้าเองอยู่ในความดูแลโดยตรงของราชทูต มิสเตอร์คาร์เตอร์ชั่วแต่ควบคุมทางการเงินและติดต่อกับครูหรือโรงเรียนที่เป็นทางการ ทางการควบคุมหรือนโยบายนั้นอยู่ในมือราชทูต เจ้าคุณบุรีแจ้งให้ข้าพทราบว่าจะถูกส่งไปอยู่กับครูที่ไพรเวทที่เมืองไบรตัน อันเป็นหัวเมืองใหญ่ชายทะเลอยู่ทางทิศใต้ ไกลจากกรุงลอนดอนโดยระยะทาง แปดสิบสาม กิโลเมตร ท่านว่าจะให้ข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นตลอดโดยจะไม่ให้มีโอกาสพบปะกับคนไทยเลยเป็นเวลาหกเดือน การเรียนภาษาอังกฤษจะได้เข้ามันสมองลึกซึ้งจริงๆ จะไม่มีวันลืมได้ จุดหมายของการเรียนก็คือเพื่อจะให้สอบไล่ได้สำหรับเข้าโรงเรียนมัธยมกินนร ทูลหม่อมลุงไม่ได้ทรงสั่งสอนว่าให้เอาข้าพเจ้าเข้าโรงเรียนอันใด ปล่อยให้เจ้าคุณบุรีเลือกเพราะต่อไปข้าพเจ้าจะเป็นทหารบก เจ้าคุณบุรีก็เลือกวิทยาลัยเวลลิงตัน โดยเข้าใจว่าเป็นสถานที่ทหารเข้าไปเรียนก่อนเข้าโรงเรียนนายร้อย ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อถึงโรงเรียนนี้เคยรู้จักแต่อีตันกับแฮโรว์ เจ้าคุณบุรีอธิบายว่าภายหลังมหายุทธสงคราม โรงเรียนมัธยมกินนรหรือที่เขาเรียกว่า พับลิกสคูล เต็มหมด มีเด็กได้รับลงชื่อคอยเป็นแถวยาวยืด อีตันที่ทูลหม่อมอาเอียน้อยเคยเสด็จอยู่นั้น ไม่มีหวังเลย ได้จัดให้เจ้าพี่จุมพลเข้าแฮโรว์ได้ก็โดยลำบากที่สุด เวลลิงตันจึงจะเหมาะกับข้าพเจ้า เพราะเป็นโรงเรียนทหาร